ำลองนะครับ ที่เขาบางพระนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูได้นะครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น พระประธานนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นประวัตินะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งน่าจะมีคนจีนนะฮะ นี่ครับ พระพุทธบาทนี้ซองเก่าราษฎรหลายตำบลปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ เมื่อพุทธศักราชล่วงได้ 2444 จุลศักราช 1263 นะครับพระ จุลจอมเกล้าจุฬาลังกรณ์ จะ เจริญพระ สมบัติศกได้ 34 ปฏิทิน ปีรศ 12 ครับเจริญที่ 5 ศิลาแผ่นนี้จีนกิมลงเปลี่ยน ภรรยาเกิดที่เมืองไทยบิดาชื่อ ชิปมารดาชื่อเหนาจางนะครับ อักษรไทยจีนไว้นะจารึกเป็นอักษรไทยจีนไว้ ให้ท่านทั้งหลายทราบไปวัน ท่าน ด้านหลัง ช่วยต่อไปนะครับก็จะมีอักษรภาษาจีนนะครับแล้วก็ภาษาไทยนะซึ่งเป็นภาษาสมัย คำสมัยโบราณนะครับ ตรงนี้จะเป็น ประวัตินะครับของ รอยพระพุทธบาทที่เขา เนิน พระแห่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้ผมติดฝนนะครับ ด้านนอกจะเป็นฝนตก ตอนนี้ฝนกำลังตกมืดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียว นะครับ ก็เลย ถือโอกาสนะครับ มีทั้งลมทั้งฝนนะครับ ก็เลยถือโอกาสหลบฝนที่นี่นะครับ ก็เลย บรรยายซะรอยพระพุทธบาทที่นี่นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับคาถา นะครับ สวดบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาเนินพระนะครับ ที่ตำบลบางพระนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายของศรีราชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะลอยนะครับ ที่บางพระเองก็จะเป็นอ่างบางพระนะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้ก็ผมก็ผ่านมาที่วัดเขาไม้แดงนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดเขาเนินพระนะครับ ติดฝนนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรารอฝนหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปต่อที่วัดไหนนั้น เดี๋ยวเรารอดูชมก่อน ตอนนี้ฝนกำลังมาเลยครับ ดูด้านนอกเลยครับ ลมแรงมากครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจบที่ รอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวลมผมหลดฝนก่อนนะครับ อยู่ที่รอยพระพุทธบาทเขาเนินพระนะครับพรในอมเสริฐขอจงบังเกิดแก่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ ลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ